หมวกอะไรวะเนี่ย Type B
ใช่ ทอเปิดหีบแล้วก็ใส่ให้หนูดูซะ
เดี๋ยวเอา I โอเคปิดตาเลยนะตาบอดเลย โอเค มันเป็นชุดผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
<laughs> ใส่ให้ครบเซตก่อน
<laughs> เสื้อมันเป็นเกงในนี่หว่าเนี่ย
เลย
แม่งชุดผู้หญิงนี่หว่า ใช่ปะ จะมีแค่สี่อันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันเนี่ยลูกพี่บอกเป็นตุ๊ดเหรอ อ๋อมีแค่สี่อันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะชุดกระโปรงนี่หว่า
ใช่ค่ะชุดกระโปรงค่ะ ปิดอาวุธปิดอาวุธเร็วกดปิดอาวุธถ่ายรูปเร็วแบ็กเมย์แบ็กเมย์
เดี๋ยว สักครู่สักครู่เดี๋ยวพี่ทำให้พี่มันปิดไงวะลืม
ไอ้กดที่ character ค่ะ
ปิดอาวุธอ่ะโอเคโอเคออกละอ่าโอเค
แบ็กเมย์ก่อนแบ็กเมย์ก่อน
ฮะ
แบ็กเมย์ก่อนแบ็กเมย์ก่อนแบ็กเมย์
คืออะไร อ๋อแบ็กเมย์ อ้าวพี่หันหลังอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูถ่ายได้อยู่ โอเคเรียบร้อยแล้ว
อืม เป็นส้นสูงอีกนะ
ลูกชายพี่โด <laughs> เหมือนตุ๊ด
เออเอ้ยน่าจะหันหน้าเข้าบ้านแล้วนะมายืนหันหน้าออก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เออเออ
แล้วมันกล้ามปึกมากเลยอ่ะ
เออรู้บอกเป็น
กล้ามปึกมากเลย
เออ แล้วมันไม่มีไอ้นี่ด้วยอ่ะมันเป็นกางเกงในด้วยถ้าถอดเสื้อ
หน้าอกแบบ ใช่
อืม
อุ้ยแบบหน้าอกแบบบึก
เนี่ย
โอ้ my god
เอางี้ไหมอ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god SM มาก
เออ ชุดแล้วดูใส่ส้นสูงเลยนะ เต็มที่เลย ลูกชอบใจอะไร
<laughs> ลูกชอบใจใหญ่เลย ลูกพี่โดม
พี่เลือกตัวใหญ่สุดไง
ลูกพี่โดมชื่ออะไรคะ
พี่ภูมิ
น้องภูมิน้องภูมิมาดูจอมาดูจอน้าเร็ว
ไม่ไม่ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินพี่ใส่หูฟังอยู่อะครับ
<laughs> น้องภูมิมาดูจอน้าจอน้าพ่อตัวพ่อน้องภูมิมีขน
อย่างนี้ไหมเนี่ย ตลกไหม <laughs>
จะบอกว่า
โอเค
จอพ่อน้องภูมิมีตัวละครมีขนวับวับแต่ไม่รู้ <laughs> ลองวัด
เอ๊ะแล้วทำไมมันไม่เป็นตามเพศของมันล่ะเวลาเปิดกล่องอะเอออันนี้สงสัยละ
อ๋อ มันน่าจะเป็นมุกอะมั้งพี่
อืมคือสุ่มปะไม่เกี่ยวใช่ไหมคือกล่องนี้ก็คืออันนี้เลยอ๋อมันเป็น P2 นี่ใช่ไหม
มันเป็น 2P
number two number two ก็ไอผู้หญิงที่โผล่มาตอนแรกอะเนาะ
ใช่ใช่เขาน่าจะเป็น
อืม
เขาน่าจะเป็นมุกแล้วก็น่าจะแบบ ยังไง <laughs> ทำให้มันดูแบบ ดูมีสีสันดูอะไรแบบแล้วเขาก็แบบว่าเปิดเผยแบบ
อืมอืม อืม
ว่ามันสามารถหลากหลายทางเพศสามารถใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
อืมอืมอืมแต่พี่ว่ามันไม่ค่อยโอเคอะทำไมมันต้อง
เออ
<laughs> กางเกงในด้วยวะ เออชุดมันแปลกเออตามที่เราบอกจริงๆอ่ะไอ เกมนี้มันแปลกๆเห็นไหมมันมีกางเกงในโผล่เห็นไหม
แล้วชุดนี้
อืม มันตลกไงลูกมันตลกไงทำไมเราคนเราใส่เสื้อแล้วต้องมีกางเกงในเห็นเนี่ย
แข็ง แข็ง
ไม่แข็งแกร่งเลยดูเลเวลดิ
แล้วใส่มันทำไม
เลเวลอะไร เลเวลหนึ่งหนึ่ง <laughs> กากมากลูกพี่บอกกากมากชุด